นับตั้งแต่ที่เกิดความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนเป็นต้นมา การส่งออกน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันและน้ำมันพืชชนิดอื่นๆนั้น ต่างได้รับผลกระทบหรือหยุดชะงัก ราคาน้ำมันบริโภคทั่วโลกต่างพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ขณะที่น้ำมันสำหรับบริโภคในจีนนั้นก็มีราคาสูงขึ้นเช่นกัน
去年的价格是51 块。
ผู้ค้าในตลาดส่งสินค้าเกษตรซินฟาตี้ในกรุงปักกิ่งบอกว่า น้ำมันถั่วเหลืองขนาด 5 ลิตร ราคาเมื่อปีที่แล้วประมาณ 51.5 หยวน หรือประมาณ 271 บาท แต่ว่าปีนี้มีราคาสูงถึง 58 หยวน หรือราคาประมาณ 305 บาท ตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ น้ำมันถั่วเหลือง GMO ระดับล่าง และน้ำมันผสมน้ำมันถั่วเหลืองมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยมีราคาสูงขึ้นร้อยละ 20 ส่วนราคาน้ำมันของน้ำมันเรพซีดระดับกลางถึงระดับสูง และน้ำมันดอกทานตะวันก็เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 10 ส่วนราคาของน้ำมันถั่วเหลืองที่ไม่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม และน้ำมันถั่วลิสงก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน
原来的话就是一个月的话千把桶，然后现在。
ด้านผู้ค้าในนิคมโลจิสติกส์สินค้าเกษตรนานาชาติบ้านปังเจิ้งโจวในมณฑลเหอหนานก็เปิดเผยว่า เมื่อก่อนยอดขายน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถังต่อเดือน แต่ว่าตอนนี้กลับขายได้เพียง 500-600 ถังต่อเดือนเท่านั้น